อ๋อนี่พระพุทธเจ้าจึง พูดถึงหรือเทศเป็นสัจธรรมเลยว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขาโอ้มันเป็นความจริงจริงๆพอเกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์พลัดพรากเป็นทุกข์ ความไม่สมหวังไม่ก็เป็นทุกข์ มันมีตลอดตลอดกับสัตว์โลก นี่จะเกิดมาทำไม เกิดมาก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเกิดมามันก็ไม่สมปรารถนา แล้วเกิดมาทำไม ไม่เกิดดีกว่าแล้วไม่เกิดแล้วไปไหนล่ะเอ้าก็มีสถานที่ที่ไปใช่ไหมล่ะ พุทธเจ้าตรัสถึงเมืองพระนิพพาน มหาแห่งความสุขคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ นั่นแหละหรือมหาปรินิพพานพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานนั้นนั่นเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ทำไมจะพูดไม่ได้มหาปรินิพพาน มันก็เป็นความสุขกันยิ่งใหญ่จนประมาณไม่ได้แห่งความสุขในเมืองพระนิพพานโน่นลูกนั่น พวกเรามันไม่เข้าใจหรอก มีแต่ศัตรูไปในใจของตัวเองมันกินหัวจิตหัวใจจึงไม่รู้เรื่องรู้ราว นั่นลูกศึก ของพระพุทธเจ้าศึกของสงฆ์สาวก ศึกของผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติ เป็นศึกที่หนักจ้าช้ากันจริงๆยืนขึ้นเวทีก็ยืนอยู่ตรงกลางเข้ามุมก็ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ โอ้สาหัสกันที่สุดหลุดท้อ เมื่อยังไม่ตายไม่ท้อก็ต้องโสสุดยืนอยู่อย่างนั้น คือไปไม่ได้แล้วไงลูกนั้นคือได้ขึ้นไปตรงกลางเวทีเนี่ยไปไหนไม่ได้เข้ามุมก็ไม่ได้ หนักช้าจักกันนี้พุทธเจ้ากับสงฆ์สาวก นั่นจึง ระลึกเห็น พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ สู้ขนาดนั้น เมื่อไหนจริงๆก็โอ้หนีก็ไปพักไปจำพรรษาในป่าพระองค์เดียว คือล่วงไม่ได้ พอพัก พอหายเหนื่อยเออพอได้ พระพุทธเจ้าพอพักได้แต่สงฆ์สาวกนี่สิ ผู้เป็นลูกพักลำบาก พักลำบาก ยิ่งพ่อได้เข้าสู่มหาปรินิพพาน สงฆ์สาวกระยะหลังมา ก็ทำสังคายนา พักไม่ได้ ต้องต่อสู้กับลัทธิอื่นศาสนาอื่นและต่อสู้กับ พวกเดียวกันอยู่ในลัทธิเดียวกันศาสนาเดียวกัน เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานตั้งแต่โน้นจนถึงปัจจุบัน น่าสลดหดหู่ไหม ส่วนมากไม่มีลูกดีดิมันมีลูกที่เลว ถ้าลูกดีนี่มันก็หายากดีใช่ไหมถ้าลูกดีมันก็ไม่เป็นไร พ่อไม่ต้องมาลำบากใช่ไหมล่ะ พ่อวางไว้แล้วซึ่งมรดกอันล้นค่า เป็นอริยทรัพย์พากันทำเอาที่ขวนขวายเอาที่ ทำไมต้องมาทะเลาะเบาะแวงกันแตกแยกสามัคคีกันหาวิมานอะไร คนนี้ขึ้นมาก็ไม่ทุกข์ไม่ดีกูดีคนเดียวกูเด่นคนเดียวอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอนี่พ่อเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วลูกทะเลาะเบาะแว้งกันแย่งทรัพย์สมบัติกันกินนี่เหรอ เหมือนกับพวกเปรตมันตายอดตายอยากนี่เหรอ นั่นและความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองในธรรมในวินัยพอมีบ้างไหม มันก็หายากอีกลูกนั่น เห็นไหมเนี่ยพอเราสงเคราะห์โลกได้เรื่องเลยนั่นก็บอกว่าเข้ามุมไม่ได้ คือพักไม่ได้ ศัตรูภายนอก แทบจะไม่มีช่องว่างแห่งการที่จะทะลุ วงล้อมออกไปให้เป็นอิสรภาพ พอที่จะพักผ่อน ศัตรูภายในนั่นเราลูกศิษย์ลูกหาทะเลาะเบาะแวงกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน นั่นในลูกเรื่องของเรื่องมัน อ๋อพระพุทธเจ้าพระองค์ก็โสสูตรมาอยู่ตรงกลางเวทีไม่เข้ามุมไม่ได้จริงสงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกันแม้พระองค์จะเข้าสู่พระมหาปรินิพพานแล้วสงฆ์สาวกก็เป็นเหมือนกัน ยิ่งไม่มีพ่อ เป็นผู้ดูแลยิ่งหนักสังกันจนถึงปัจจุบัน สองพันร้อย กว่าปีจะขนาดไหนแห่งความทุกข์ผู้ที่เป็นครูเป็นบา นั่นลูกนะผู้ที่หวังลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น พักผ่อนตลอดเพราะไม่ได้สนใจเรื่องบุญเรื่องบาปสนใจแต่เรื่องลาภสักการะ พอที่จะหลอกลวงคนนี้ได้คนนั้นได้ เออก็หลอกลวงไป เพราะไม่ได้เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ขออยู่ปัจจุบันมีความสุขมีลาภสักการะมียศถาบรรดาศักดิ์มีความสรรเสริญเยินยอก็คือพอนี่ส่วนมากหากเป็นอย่างนี้ คนดีไม่ใช่กำลังปัญญามันก็มีน้อยสิ พอเจอครูบาอาจารย์แบบนี้ก็เข้ากันได้โดยท่า เชื่อกันได้อย่างรวดเร็วลงใจกันอย่างรวดเร็วรวดเร็วจึงมีบริษัทบริวารมาก เหมือนเหมือนครูบาอาจารย์ของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร พระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปชวนครูบาอาจารย์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม ครูบาอาจารย์ของพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาว่า คนโง่กับคนฉลาด อย่างไหนมากกว่ากัน คนฉลาดมีน้อยกว่าคนโง่คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดขอรับ เออเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละเราจะหากินกับคนโง่นี่แหละจึงมีลาภสักการะมากมันก็หากเป็นจริงนะลูก ผู้ที่ฉลาดนี่ มันจะหายากยากกว่าการงมเข็มในท้องพระมหาสมุทรเลย หนึ่งในล้านนี่ก็ยังแสวงหายาก หนึ่งในล้านนี่ ก็ยังแสวงหายาก แต่นี้งมเข็มในท้องมหาสมุทรนะลูกนะ จึงจะเจอคนดีสักคนพระดีสักรูป จะไปหาที่ไหนลูกนั้น ร้องเพลงคอยเออเอาก็แล้วแต่ แล้วแต่อันนี้เราไม่ได้ร้องเพลงคอยใครและไม่ได้คิดที่จะคอยใคร เราใช้กรรมของเรานั่น เราอยู่เพื่อชดใช้กรรม เพราะเราไม่เอาอะไรกับใคร ศึกภายนอกก็หนักศึกภายในก็หนัก เราจึงโสสุดไง นั่นลูกหนึ่ง ต้นโพต้นเดียวจริง ต้นโพต้นเดียวจริง ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ต้นโพต้นเดียวแล้วก็จะตายเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่มีใครเข้ามาดูแล มันจะเหมือนต้นโพต้นนั้นจริง เพราะดูแลว่าสิบปีที่เราอยู่ที่นี่ และก็ห้าปี ที่เราออกสงเคราะห์โลก เรายังไม่เห็นว่าใครยื่นมือเข้ามาช่วยโสสุดโสเป็นโสตายร่วมกันเลย แม้ผู้อยู่ด้วยมันก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ นั่นลูกนั่นผู้ที่โสสุดกับเรานี่เรายังไม่เห็นแม้แต่เงา เราสรรเสริญคนดีกลับถูกซัดหนักเลย ตำนานเปิดตำนานพระนางเต็นนี่ พอออกไปถูกซัดหนักซ่าชะกันเลยพ่อนี่ ถ้าเป็น ผู้ที่ ไม่ได้ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยหมอบแล้วไง ผู้ที่ไม่ได้โสสุดโสเป็นโสตายมาในป่าในเขาเนี่ย ไม่ได้สร้างบารมีมามากดิหมอบแล้วเราเนี่ย หมอบแล้วหนักซาชะกันเลยนะลูก มันก็เราเหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะ นั่นผู้ที่ยกย่องสรรเสริญนี่เรายังไม่เห็น พอจึงพูดถึงเปรียบเสมือนต้นโพต้นนั้น ไม่มีผู้เข้าไปดูแลเลย และเราก็จะตายครั้งสุดท้ายไม่มีคนดูแลเราอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เลย ก็แสดงว่ามันเป็นกรรมของสัตว์โลกแล้ว สัตว์โลกหาคนดีไม่มีแล้วเอา นั่นพระดี งมเข็มในท้องมหาสมุทรยังพองมได้ โยมดีงมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังพองมได้นะ นี่พูดให้ลูกให้หลานฟัง บางทีมันก็ท้อนะลูกนะ พอพูดตรงๆท้อมันก็นั่งท้ออยู่ ออกไปข้างนอก <coughs> ว่าได้พักผ่อน เห็นนั่นเห็นนี่มองนั่นมองนี่ไปพอมีแหงไป สู้ไป ยังไม่ตายนะ นั่นลูกนั่น ชีวิต คือการต่อสู้จริงๆเกิดมานี่ลูกนั่นเกิดมาใช้กรรมจริงสัตว์โลกไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวบุตรเทพธิดา ไม่ว่าสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานเกิดมาใช้กรรม แม้แต่พระพุทธเจ้า ลูกคิดว่าพระองค์จะสบายหรือหาเวลาพักผ่อนเวลาไหนล่ะ เหมือนที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ก็ขึ้นตรงเวทีมันพักผ่อนไม่ได้มันต้องอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะ ข้างนอกเขาก็ซัดข้างในลูกที่ลูกหาก็ซัดนั่นลูกนั่นพระองค์ก็ยืนอยู่ตรงกลางใช้กรรมให้มันหมดเมื่อใช้กรรมหมดแล้วพระองค์ก็ตัดสินพระทัยเข้าสู่มหาปรินิพพานนั่นลูกนั่นนั่น รู้ด้วยเหตุด้วยผลว่าใช้กรรมหมดแล้วไง พอแล้วอานนท์นั่นน่ะ สมควรแล้วอานนท์ ไม่ต้องมาอาราธนานิมนต์เราเราเห็นสมควรยิ่ง นั่น ภิกษุ ภิกษุณีบาทปุติกาก็เป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้ว สมควรแล้วที่จะพึ่งตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องมาอาราธนานิมนต์เราไม่ต้องมาขอร้องเราใดๆทั้งสิ้นเรารู้การที่สมควรและไม่สมควร นั่นเห็นไหมลูกนั่น สมควรที่จะพักผ่อน พระองค์ก็ทราบพักผ่อนตลอดอนันตกาลสมควรแล้ว เวลานี้เท่านั้นเท่านี้รู้หมด ไม่จำเป็นต้องมีคนนั้นคนนี้มาบอกไม่จำเป็นต้องคนนั้นคนนี้มาอาราธนา เพราะรู้ว่ากรรมที่ตัวเองได้กระทำมาสิ้นสุดแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ในการที่เป็นครูเป็นบาสมควรที่จะพักผ่อนแล้ว พอจะไม่ใช้คำว่าสร้างบารมีหรอก สร้างบารมียังไงเหนื่อย นั่นเวลาหลับเวลานอนแทบจะไม่มี เวลาพักผ่อนก็พักผ่อนเวลาไหนแหละพระพุทธเจ้า จะบอกว่าพระองค์สร้างบารมีมามากเราก็พูดได้ด้วยการยกย่องสรรเสริญพ่อของตัวเองแต่มาดูในอีกมุมหนึ่งที่แท้ก็รับกรรมนี่เอง เวลาอยากจะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอน นั่นอยากจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน ลูกศิษย์ก็ทะเลาะกันนั่น พวกภายนอกก็หาเรื่องหาราวที่จะโค่นพุทธศาสนานั่น ไม่ได้พักผ่อนจะพักผ่อนตอนไหนล่ะ คือเผลอไม่ได้ ต้องมีสติอยู่ทุกเมื่อยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำเมื่อเบื่อหน่ายสุดอื้อพอสมควรแล้ว ผู้ที่ เป็นสงฆ์สาวกก็สามารถพึ่งตัวเองได้แล้ว อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วล่ะนั่นก็สมบูรณ์เอาเข้า พักผ่อนซะ แต่ที่ว่าใดเข้าสู่มหาปรินิพพานเพื่อพักผ่อนตลอดอนันตกาลนี่แหละโน่นรู้คือรู้กาลเทศะ นั่นแหละพระองค์เป็นอย่างนั้นก็ใช้กรรมให้หมดอ๋อสมควรพักแล้วพัก นี่เหมือนกัน อยู่ไว้ว่าฝืนไปฝืนไปเจ็ดสิบกว่าปี ชักจะเบื่อหน่าย มีหน้าพ่อแม่ครูจึงตัดสินใจเหมือนหลวงปู่แนนอย่างนี้ หาลูกศิษย์ดีมีที่ไหนเนี่ยหลวงปู่แนน นั่น โอ้เบื่อหน่าย ตัดสินใจดีกว่านั่นก็จึงตัดสินใจนั่น เบื่อหน่ายอยู่ไปมันก็เท่าเก่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรดีขึ้นมา นั่น นี่ลูกชายมาบวชด้วยก็แค่นั้นแหละหลวงปู่แนนสุปโตน ก็หาเรื่องหาเรากันตลอดตลอดเออแล้วก็ตัดสินใจนั่นแหละ เข้าสู่นิพพานซะก็สิ้นเรื่อง เนี่ยแต่สู้จะอยู่กันนะในตอนน้องนี่ นั่นเห็นไหมลูกนั่น นั่นแหละถึงกาลเวลามันก็ย่อมเป็นอย่างนั้น นั่นพูดให้ลูกให้หลานฟัง การที่จะฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยสัตว์โลกนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผู้ที่ไม่ได้สร้างบารมีมามาก ผู้ที่สร้างบารมีมามากฟังเพียงบทบาทเดียวเขาก็นำไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลาพัฒนาใจของตัวเองตลอดตลอด แต่ส่วนมากมันหากไม่เป็นอย่างนั้น พอดังที่เขาซัดมาซัดมาเนี่ยเหมือนระเบิดปรมาณูแต่ละลูกแต่ละลูกนี่ ช้าช้ากันก็แสดงว่า คนดี งมเข็มในท้องมหาสมุทร ยังพองมได้แต่จะงมหาคนดีโหยากกว่านั้นลูกนะ แต่ถึงมันยังไม่ตายนี่มันยังไม่ตายมันพอ ฮึดสู้ได้อยู่มันก็ฮึดสู้ พอยืนได้อยู่กลางเวทีก็ยืน ถูกหมัดซ้ายหมัดขวาก็ พอหลบพักผ่อนบ้างพอไม่ได้โดนหมัดสักพักผ่อนสักนิดหลบหมัดบ้างเออถึงจะไม่ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามุมพักผ่อนแต่ก็พอหลบหมัดเอาเออนั่นแหละลูกเรื่องของเรื่องมันก็พออยู่พอทุกพอแท้ ท้อก็มี ฮึดสู้ก็มีเห็นหน้าลูกผู้ที่โสสู้ด้วยกันไม่กี่คนก็สู้เอาฮึดขึ้นมาอยู่นี่แหละ อ่าอันนี้ก็ท้อสู้ไปทำไม ก็ไม่เอาอะไรก็ใคร บุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาอะไรก็ไม่หาไม่ได้แสวงหาอะไรมาสู้หาวิมานอะไร นั่นสอนไปหามันทำไม ให้มันไปตกนรกหมกไปให้มันรับกรรมสุดๆของมันนะ ตามเรื่องตามราวของสัตว์โลกแล้วมันก็ไปเอาดีบ้างเอาชั่วบ้างตามประเพณีของจิตที่มันเป็นเปรตเป็นผีนั่นแหละเราก็ว่าอย่างนี้ บางทีก็ฮึดสู้เอ้า วันนี้พอสู้ได้ พละกำลังพอมีสู้อ่ามันก็อยู่งี้ลูกนะ สู้ไปจนถึงวันตายนั่นแหละยังไม่ตายก็สู้ต่อไป โน่นลูกนั่นนี่พูดถึงความท้อ มันมีตลอดนะลูกนะใช่ว่ามันไม่มี มองไปข้างหน้ามันมืดมนอนธการ เพราะศัตรูรอบด้านหมดเลยเนี่ย หอจะออกแต่ละกันแต่ละกันเนี่ยคนที่สาธุการน้อยนิดเนี่ย แต่ผู้ที่หาเรื่องโอ้ เหมือนกับกองทัพมหึมาครอบสามแดนโลกธาตุเลย หาทางที่จะตีฝ่าวงล้อมออกไปนี่ โอ้ท่านยินที่บอกว่าอย่าฝัน อยู่ในวงล้อมเถิดเท่าน้องนี่แหละถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ พวกมารมันก็จะเยาะเย้ยถากถางแล้วว่าเอออย่าเลยหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา อย่าคิดที่จะตีฝ่าวงล้อมเลยอยู่ในวงล้อมนั่นแหละ ตายคาวงล้อมนั่นแหละจะว่าอย่างนี้แหละถ้าจะพูดถึงพวกมารมันเยาะเย้ยถากถาง นี้มันมารมันเยาะเย้ยถากถางใจเราไม่ได้หรอก แต่มันสามารถกักขังร่างกายเราได้ เพราะว่าขันนี้เป็นของมันมันนะก็ช่างก็ปล่อยไปตามกาลเวลาของมันนั่น เออมันก็กักขังได้แค่นั้นหลวงพ่อจะตายไม่ได้หรอก อ่า รีบตายจะทำไมหลวงพ่อต้องทรมานให้มันสุดๆอ่า ภายภายนอกก็ให้ซัดหนักๆลูกศิษย์ภายในก็ให้มันทะเลาะเบาะแว้งกันซัดหลวงปู่หลวงตาหนักๆอย่างนี้เนี่ย เออเอา ถ้ากูเบื่อกูก็จะหาวิธีกูเองหรอกมารเอ๋ยก็ว่าอย่างนี้ นั่นลูกเห็นไหม นั่นคือความ ที่สัตว์โลกมีกิเลสหนาตัณหาหยาบ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ไม่สามารถไหลรวมลงสู่ที่ใจได้เลย มันจะเทน้ำร้อนราดมันก็ตายฟรีมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะการไม่พัฒนาใจตัวเองนี่แหละ ถ้าเพียรพยายามสอนตัวเองพัฒนาตัวเองมันก็หากได้ สร้างบุญสร้างกุศล โดยถ่ายเดียวมันก็หากได้ถ้าไม่สร้างบาปกุศล อันนี้ไม่ยอม บุญไม่ค่อยสร้างสร้างบาปตลอดสร้างบาปอกุศลตลอดมันก็เพิ่มพูนพอกพูนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด นั่นท้อก็ต้องสู้ เป็นของธรรมดา ในการเกิดมาต้องอยู่ตามกรรม เราก็อยู่ตามกรรม ก็ใส่โลกอยู่ตามกรรมนี่แหละพูดให้ลูกให้หลานฟัง ความท้อของพุทธเจ้าความท้อของพระสงฆ์สาวกและความท้อของครูบาอาจารย์ มันก็หากไว้ได้แตกต่างกัน มันต้องท้อมันไม่มีคำว่าที่ชอบไม่มีหรอกลูกมัน ผู้ที่ทรงอาจทรงธรรมนี่จะบอกว่าชอบในการออกทรงก็ต้องหาโลกไม่มี ไม่มีนอกจากจิตเป็นเป็นเปรตเป็นผี อยากเด่นอยากดังอยากใหญ่ มีตัวนั้นสำหรับจิตที่มันเป็นเปรตเป็นผีแต่จิตที่ผู้ที่เพียงพอแล้วไม่หวังภพชาติอีก เสมอกันโดยธรรมชาตินั้น สู้เฉยๆตามกรรมของตัวเองไม่ได้สู้เพราะความอยากใดๆท้อ พัก พอฮึดสู้ก็สู้อยู่งี้ดูกัน เสมอกันโดยธรรมชาติตัวนั้น ไม่ได้แตกต่างกันเมื่อเรารู้เห็นจุดนั้นเราจึงไม่สงสัยพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นั่นเมื่อท้อ เออก็พัก พักไปในเมื่อพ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 อสู้ได้ก็สู้นั่นอยู่อย่างนี้แหละกลับหน้ากลับหลังพอที่จะทำให้พละกำลังใจเกิดเมื่อพละกำลังใจเกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วคราว มันก็พอที่ จะทำให้สัตว์โลก ผู้ที่ มีธุลีเบาบางที่หลงเหลืออยู่หนึ่งในล้าน พอที่จะรู้เห็นทำได้ ได้แค่นั้นก็ยังดีก็เป็นบุญของสัตว์โลก คนนั้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอุบาสกสิกาหรือเป็นเทพบุตรเทพธิดาหนึ่งในล้านจุดนั้นลูก ก็เพียรพยายามหาหนึ่งในล้านจุดนั้น เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อเขาเองที่จะได้พัฒนาจิตใจให้เขามีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตของเขาด้วยขออนุโมทนาลูกสาธุ นาย